เด็กวันนี้คุณครูแอ๋วจะมาสอนวิชาดนตรีไทยในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2เรื่องเพลงสอนใจนะคะ เพลงสอนใจเป็นเพลงที่มีเนื้อร้องหรือเนื้อหาเกี่ยวกับการให้คำสอนหรือการแนะนำให้ผู้ฟังปฏิบัติในสิ่งที่ถูกต้อง ตามเนื้อหาของเพลงที่ผู้ประพันธ์ได้ประพันธ์ขึ้น ส่วนมากจะเกี่ยวข้องกับความดีและความไม่ดี สิ่งที่ถูกและสิ่งที่ไม่ถูกนะคะ เด็กๆ คะ วันนี้คุณครูก็มีเพลงสอนใจมาฝากเด็กๆนะคะ เพลงอย่าเกียจคร้าน เนื้อร้องและทำนองนะคะ แต่งโดยสุเทพโชคสกุล เรามาขับร้องพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ อย่าเกียจคร้านการทำงานนะพวกเรา งานหนักงานเบาเหนื่อยแล้วเราพักผ่อนก็หาย ไม่ทำงานหลบหลีกงาน ด้วยเกียจคร้านเอาแต่สบาย แก่จนตายขอทำนายว่าไม่เจริญ แก่จนตายขอทำนายว่าไม่เจริญ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เมื่อกี้เราร้องเพลงกันจบไปแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้เราลองมาเติมเนื้อเพลงเนื้อร้องที่เราร้องกันเมื่อกี้เนี่ยนะคะ เหมือนเล่นเกมอะค่ะเด็กๆนะคะ ว่าเนื้อหาที่หายไปตรงนี้นะคะ เราจะเติมเนื้อเพลงว่าอย่างไรกันดี เด็กๆคิดก่อนนะคะ นักเรียนคิดออกยังคะ โอเคเนาะ ถ้าคิดออกแล้วเราลองมาเฉลยกันนะคะนักเรียน อย่าเกียจคร้านการทำงานนะพวกเรา เด็กๆเติมว่าอะไรคะ อ๋อ งานหนักงานเบาถูกใช่ไหมคะ โอเค เหนื่อยแล้วเราพักผ่อนก็หาย ไม่ทำงานหลบหลีกงาน เติมว่าอะไรดีคะเด็กๆ โอเค เก่งมากเลยค่ะ ด้วยเกียจคร้านเอาแต่สบาย แก่จนตายขอทำนายว่าไม่เจริญ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองค่ะเด็กๆ โอเคนะคะ วันนี้เด็กๆนะคะ ลองไปฝึกขับร้องเพลงสอนใจนะคะ เพลงอื่นๆมีอีกเยอะแยะมากมายนะคะ เด็กๆนะคะ วันนี้คุณครูก็ฝากเพลงสอนใจไว้ให้เด็กๆได้ฝึกขับร้องนะคะ สัปดาห์หน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ เด็กๆ วันนี้สวัสดีค่ะ